สามารถสั่งเสื้อผ้าเวียดนามแบบซื้อมาใส่เองได้ไหม คือความจริงทำได้นะคะ จากที่เราเคยช้อปปิ้ง pre-order เสื้อผ้าราคาแบบพันกว่าๆอะไรเงี้ย ถ้าเรามี contact อยู่แล้วอะเราสั่งจากแหล่งโดยตรงอะจากราคาพันกว่าอะไรเงี้ยลดลง 3 เท่าอะแล้วซื้อมาใส่เองอะคือคุ้มนะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้สนใจที่จะทำธุรกิจสร้างแบรนด์เสื้อผ้า แต่ว่าอยากซื้อเสื้อผ้ามาใส่เองก็แนะนำนะคะ ลงทุนซื้อ contact ร้านค้าส่งยังไงก็คุ้มแน่นอนแหละเพราะว่าเสื้อผ้าเวียดนามต้นทุนจริงๆอะราคาแบบดีมากๆค่ะ ถ้าทุกคนซื้อ contact ร้านค้าส่งไปใช่ไหมทุกคนอ่ะจะสามารถสั่งเสื้อผ้ามาใส่เองได้ 1 ชุดนะคะเขาก็ขายใน contact ที่เราได้ไปอะนะคะ เลือกช็อปเลยว่าเราจะสั่งเสื้อผ้าชุดไหน แล้วเราจะมีบริการ cargo ในการสั่งเสื้อผ้าให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนเพียงแค่ลงทุนซื้อ contact ร้านค้าส่งใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะได้คู่มือในการเรียนการสอนในการที่สั่งเสื้อผ้าเองจากที่เวียดนามอะไรเงี้ยคือขั้นตอนมันง่ายมากเพียงแค่แบบก๊อปรูปภาพจากร้านค้า แล้วก็ส่งให้กับทาง cargo ในทีมงานของเรานะคะเขาก็จะสั่งเสื้อผ้าเองได้แล้วก็จะสินค้าก็จะส่งมาถึงหน้าบ้านเราเลย ไม่ต้องห่วง process นี้เลยทางเราเนี่ยไม่ได้มีขายเสื้อผ้าโดยตรงเนาะ